ก็รู้แล้วนะครับว่าผลงานของใครนะครับ
คนมัน
เพราะว่าเขียนระบุไว้เลยนะครับว่า North นั่นเองสวยงามมากเลยนะครับอันนี้เป็นที่แตกต่างนะครับกับน้องการมากๆ เพราะว่าจะเน้นตัดแปะทั้งหมดเลยนะครับสัญลักษณ์ต่างๆ
เหมือนอะไร
ไม่ว่าจะเป็นยักษ์นะครับ ช้างธงชาติ วิวนะครับสวยงามมากๆ อันนี้คือยักษ์ที่ไหนครับ ยักษ์ที่ไหนเอ่ย
วัดโพ
ยักษ์วัดโพนะครับ นี่ระบุด้วยนะครับ ผมว่าเป็นยักษ์ของวัดโพนะฮะตอนนี้นะครับน้องน้องกำลังดูอยู่นะครับว่าภาพที่ถ่ายมานะครับเอ๊ะจะสามารถต่อแต่งเติมอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ว่าตอนเสร็จเราจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ก็เป็นการที่ดีมากเลยนะคะสำหรับเด็กได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ของวันนี้ที่นี่ค่ะเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสแตมป์ซึ่งมันไกลตัวเด็กมากแล้วทีนี้พอเด็กได้มาเรียนรู้วันนี้ก็เหมือนถึงว่าเด็กได้เปิดประสบการณ์ใหม่ของตัวเองนะคะคุณครูก็รู้สึกดีมากๆค่ะที่เด็กๆได้รับประสบการณ์ในวันนี้
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ น้องๆให้ความสนใจดีมากตั้งแต่ในเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยหรือว่าสแตมป์ไทยนะคะ ตั้งแต่สแตมป์ดวงแรก รวมไปถึงนิทรรศการอื่นๆเนี่ยน้องๆก็ค่อนข้างให้ความสนใจมากเลยในเรื่องของ ภาพวาดศิลปะนะคะ ที่เอามาเป็นไอเดียในการออกแบบโปสการ์ดในวันนี้ค่ะ
และตอนนี้นะครับโปสการ์ดในหัวข้อเมืองไทยของเราของน้องๆทั้ง 3 ครอบครัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานหน่อยดีกว่านะครับว่าเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับมาน้องคนแรกเลย ของน้องน็อตนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นไงครับผมพี่จีเสร็จแล้ว น่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ
นี่เน้นตัดแปะนะครับของน้องน็อตนะครับแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะครับ แล้วก็นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อันนี้สีรวม
ตามที่พี่จีบอกนะครับว่าต้องติดสแตมป์นะครับแล้วก็
แม่
เขียนชื่อ
อันนี้สีรวม
น้องน็อตนันทวัฒน์นะครับ
อันนี้ใบบัว
อนุบาล2/2โรงเรียนอนุบาลบุญยรักษ์ครับนี่เลยน่ารักมากอ่ะถือไว้เดี๋ยวเตรียมไปส่งนะครับ ของน้องกายมาดูกันดีกว่าครับ นี่โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับทะเลไทยของเราเนี่ยคนนี้นะครับ
มี ทำสีเปลี่ยน
ด้านหลังนี่เลยติดสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีล้อมอเตอร์ไซค์
โดราเอมอนครับ
โดราเอมอน
โดราเอมอนเป็นคนทำครับ
โดราเอมอนเป็นคนรับ
เป็นคนรับอ๋อส่วนคนทำอยู่นี่ครับน้องกายครับนะขอบคุณครับของน้องทาม
อันนี้สีรวม
น้องทามดูจะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสีนะครับกองหนารวมกันอยู่นะฮะไม่นี่ฝั่งนี้นะครับดอกบัวสวยงามอยู่นะครับ อ่ะ นี่เขียนเรียบร้อยแล้วเขียนว่า sender time นะครับโอเคครับผู้ส่งนั่นเองนะฮะตอนนี้ผลงานของน้องๆเป็นไงบ้างครับคุณครูสวยครับทั้ง3คน เยี่ยมมาก เป็นไปตามที่คิดไว้ไหมครับหรือว่าสวยกว่าที่คิดไว้ครับ สวยกว่าที่คิดโอเคครับพี่จีครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องทั้ง3คนนะครับไปหย่อนลงในตู้ไปรษณีย์เลย
ได้ค่ะ ให้เลือกประเทศดีกว่าน้องๆอยากหย่อนประเทศไหน
อ้าว อยากหย่อนประเทศไหนครับ
ไทยครับ
ไทยส่งไปหาต่างประเทศครับน้องชามครับเราอุตส่าห์เขียนภาษาอังกฤษ อะไร
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ เอาประเทศอะไรดีครับน้องน็อตครับ
กัมพูชา
กัมพูชา น้องกาย
ไปหยอดตรงนู้น
น้องกายล่ะครับ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเอาละครับทั้ง 3 คนเลือกประเทศได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยดีกว่านะฮะโปสการ์ดของเราครับ ไปเลยไปที่ตู้ไปรษณีย์เลยครับ
เขาจะส่งไปหาโดราเอมอน
และตอนนี้นะครับทั้ง 3 ครอบครัวนะฮะก็ทำโปสการ์ดเมืองไทยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มีของที่ระลึกนะครับพร้อมกับเงินสนับสนุนการต่อยอดความฉลาดรอบด้านจากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตรมามอบให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของ Kids on Site แล้วนะครับ วันจันทร์หน้านะครับจะพาน้องๆ โรงเรียนอะไรนะครับ แล้วเราจะไปทำอะไรกันที่ไหนเรียนรู้เรื่องอะไร ต้องรอติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ รับรองว่าสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้เพียบแน่นอน วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับครอบครัวของน้องกาย น้องน็อตน้องไทม์นะครับพี่วิทยากรคนเก่งของเรานะครับพี่จีครับแล้วก็คุณครูสวยด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอวัลตินสมาร์ทเย้